คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คในช่วง สอง ตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คบอลเลยครับสำหรับวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโปรแกรมฟุตบอลครับอาจจะเบาบางไปหน่อยครับเพราะเพิ่งจบจากโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ทีมชาติ แต่ก็ยังเหลือโปรแกรมฟุตบอลลีกรองให้เราได้ตัดสินใจได้เลือกเชียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นบราซิลเซเรียเอหรือฟุตบอลลีกวันครับเดี๋ยวนี้จัดสองตัวชัวร์หน้าช่องกันให้เช่นเคยครับส่วนผลงานเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับสุดประทับใจกันหรือเปล่าใครที่อยู่ในอาณาจักรแจ็คบอลครับก็แดงทั้งกระดานกันอีกแล้วครับสองวันติดของเราแล้วครับที่ได้ชูกำปั้นครับใครที่อยากได้แนวทางดีๆแบบนี้ครับก็สามารถปักมาได้เลยครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางครับแอดไลน์ แอท เอฟ ที หนึ่งเก้า ครับอยู่กับแจ็คบอลยังไงก็สุดประทับใจครับก่อนที่จะฟังสองตัวชัวร์หน้าช่องครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่คู่แรกฟุตบอลลีกวันนะครับเป็นคู่ระหว่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เจอกับโบตันวันเดอร์เลอร์ครับ เจ้าบ้านอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับตอนนี้อยู่อันดับเก้าอยู่อันดับเจ็ดของตารางครับส่วนโบตันวันเดอร์เนี่ยอยู่อันดับเก้าของตารางผลงานเจอกันมาทั้งสองทีมนะครับกลับเป็นกลายเป็นนะครับเป็นทีมเยือนเนี่ยดูดีกว่าครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับโบตันวันเดอร์นะครับไม่ได้พ่ายแพ้ให้กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เลยครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับและผลงานนะครับต้องบอกช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยทำได้ดีมากครับแต่ผลงานห้านัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่าผลงานนะครับมีแต่แพ้กับเสมอครับฟอร์มเนี่ยกำลังตกเหลือเกินครับส่วนโบตันวันเดอร์ครับตอนนี้กำลัง top form มากๆครับสามารถเก็บชนะได้ติดต่อกันหลายนัดครับตอนนี้ทำให้ขึ้นมาอันดับเจ็ดครับมีโอกาสอยู่ในโซนเพย์ออฟลุ้นเลื่อนชั้นนะครับต้องบอกว่าชั่วโมงนี้โบตันฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับต่างประเทศครับให้คู่นะครับเปิดมาเสมอไหนเสมอกันถึงแม้ว่าโบตันจะน้ำน้อยครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับโบตันจะที่กำลังฟอร์มร้อนแรงครับมีโอกาสบุกไปชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์อย่างแน่นอนครับเพราะช่วงโมงนี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไว้ใจไม่ได้ครับอยู่โบตันวันนี้ผมมองว่าจะเสมอเป็นอย่างน้อยมีโอกาสเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ถึงถิ่นครับเลือกเชียร์ไปที่โบตันวันเดอร์เลอร์ครับส่วนอีกคู่นะครับเป็นฟุตบอลลีกบราซิลซึ่งจะแข่งในตอนเช้านะครับเป็นคู่ระหว่างวิตอเรียนะครับพบกับบาเฮียวิตอเรียเจ้าบ้านนะครับต้องบอกผลงานนะครับย่ำแย่เหลือเกินครับห้านัดหลังสุดนะครับเก็บชัยได้เพียงเกมเดียวและแพ้ไปถึงแพ้ถึงสี่เกมอยู่อันดับสิบเจ็ดของตารางส่วนบาเฮียนะครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยพักหลังเนี่ยอาจจะสลับแพ้สลับชนะครับแต่ผลงานก็ยังดูดีกว่านะครับตอนนี้อยู่อันดับกลางตารางซึ่งผลงานวันนี้นะครับเปิดมาที่เสมอไหนเสมอกันถ้าดูจากฟอร์มห้านัดหลังสุดที่เจอกันมาครับคู่นี้ครับเจอกันมาห้านัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านอย่างวิตอเรียยังไม่เคยเอาชนะบาเฮียได้แม้แต่ครั้งเดียวและเงื่อนไขวันนี้ครับเสมอไหนเสมอกันอยู่เจ้าบ้านบอกได้เลยว่าเตรียมตัวโดนแน่นอนครับต้องไปที่ทีมเยือนอย่างบาเฮียครับผมมองว่าจะเสมอไปอย่างน้อยและมีโอกาสเอาชนะได้อีกครั้งครับตามสถิตินะครับต้องบอกว่าบาเฮียนะครับยังไม่เคยปาชัย ให้กับเจ้าบ้านเลยครับ วันนี้เลือกเชียร์ไปที่บาเฮียครับสองตัวชัวร์หน้าช่องเลยครับ ขอเลือกเชียร์ไปที่โบตันวันเดอร์และบาเฮียจะสร้างความประทับใจให้กับ FC แจ็คบอลทูเดย์กันแน่นอน อย่าลืมครับ ใครที่อยากได้เพิ่มเติม อยากได้ชุดโครงการก็สามารถปักมาได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของโมเดลหรืออีกหนึ่งช่องทางครับ แอดไลน์ แอท เอฟ พี หนึ่งเก้า รับรองสุดประทับใจกันทุกวันกับแจ็คบอลเดย์แน่นอนทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไร